วันนี้เราจะเดินทางไปหาเห็ดกับเพื่อนๆค่ะ น้องยุพาเป็นคนขับรถ น้องมิ้น แล้วก็พี่รัตดาค่ะ
น้องยุพาพาไปล่าหาเห็ดอีกแล้วเนาะ คนมักเห็ดเด้อเดี๋ยวนี้ มาเบิ่งเด้อว่าพี่รัตดาสิได้เห็ดบ่จ้ะมื้อนี้นะ
เราก็ได้เดินทางมาถึงป่าเห็ดแล้วค่ะ มาชมด้วยกันนะคะว่าเราจะได้เห็ดไหมวันนี้น่ะ ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ฝนตกแต่เราก็จะเข้าป่าหาเห็ดเหมือนเดิมค่ะ
มาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย
ได้เห็ดหรือยัง
มาดูกันนะคะว่าจะได้เห็ดไหม ป่าสวยๆจ้ะ แต่ฝนมันตกด้วยจ้ะเด้อ
มันหยุดแล้วฝน
คุณนะคนหาเห็ด
ก่อนจะเข้าถึงป่าเห็ดก็มาชมสถานที่ตรงนี้ค่ะ เป็นสถานที่เก่าแก่สมัยสงครามโลกค่ะ
ตรงนี้ที่ว่าเขาวางระเบิดแล้วเขามาลี้จังสินะ ตอนสงครามมันนะ Welcome to Thetford Warren นี่ไง แมน แล้วเขาก็มาลี้ในนี่นะ เอาคนเขามาลี้ในนี่นะ มาเที่ยวก็มาเที่ยวเห็นปลานะมันนี่ ผู้หนึ่งถือกระตาเพ้อเว่ออยู่บัด ฝนตกเด้อค่ะ
แบล็คเบอร์รี่ปากดำปากแดงมา แบล็คเบอร์รี่หลายคักเนาะ
มันหลายอีหลีล่ะ มันหวานเด้ มันหวานมันบ่ปลานี่
แบล็คเบอร์รี่ค่ะหวานอยู่หวานอยู่
เออใบแบบนี้มันสิหวานเนาะ
มึงขวดนี่นะ ลองมึงดู
ซิมึงดูมันหวานบ่ มันหวานว่ะ
แซ่บ
นี่นะคะ เวลา
คุณแม่ป่ามัน
เขาสู้รบ เขาก็จะมาลี่อยู่หม่องนี้นะ
สุดยอดเลย มาคุณออกมาด้วย
ซุ่มนี่เปิดออกมาเฮาเปิดเข้าไป โอ้เขาสงสัยสิมีเห็ดเผิงหวานสันอยู่นี่ เขาป้าหาเห็ดม่วนกรุบอีกแล้ว ถ่ายวิดีโอ เขาป้าหาเห็ดสนุก โอ้ยเปียกคักๆอีแม่จ้ะ บ่ม่วน วันนี้มาชมป่าหาเห็ดค่ะ นี่เดลาดอกนึงมาเอาแม่ มิ้นมีหลายดอกอยู่นี่เก็บแม่ นี่เด้ นี่
บ่แม่น
แม่นอันนึงดอกนึงอยู่พุ่น
บ่แม่น
ที่บ่แม่นบ่แม่นจังได๋
บ่แม่นมันเห็ดเบื่อกัน
จับเบิ่ง
บ่แม่นจังได๋
โอ้มันบ่แม่น เออเห็ดเบื่อ
นี่ก็ได้
โอ้มันบ่แม่น ไม่ใช่จ้ะ ปกติเห็ดมันจะมาแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้เห็ดยังไม่มาจ้ะ แต่ฝนมันก็ตกนะคะเนี่ยวันนี้นะ
เดี๋ยวลงไปหาเห็ดเหลืองแล้วเนี่ย เห็ดเหลืองคุณเขาป้าคุณป้า
บ่ป่านั่นบ่มีดอก มันไกลโพด มันต้องบูไปนั่น
แม่น ป่ามันมีไป ไปป่านั่นเด้อ
มันเห็ดหยังน่ะ อันนี้เป็นดอกไม้นะคะ แต่ว่าอย่าไปกินไปจับนะ ทำให้เราอ้วก ทำให้เราท้องเสีย ถ้าวัวควายกินนี่ตายเลยค่ะ นี่ดอกนี่นะ แต่ดอกสีม่วงนี่สวยค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ ฝนตกอีกแล้ว ข่อยฟ้าวแล่นก่อนหมู่ข่อยไปแล้ว ข้าจะถ่ายรูปยังวะ ดอกไม้ก็แสนงามจ้ะ พุ้นน่ะ ฝนก็เที่ยวตกเที่ยวหยุดยังวะมื้อนี้ เก็บเห็ดบ่สนุกสนานได้จ้ะ มาอีกแล้ว ตกปุ๊กแป๊กปุ๊กแป๊กมายังวะ เห็ดบ่มาดอกจ้ะ อยู่แถวนี้นะ
ป่านี้ไม่มีเห็ดค่ะเพื่อนๆ เขายังไม่ขึ้นค่ะ รออีกสัก 1 เดือนก็คงจะมาค่ะ เราจะข้ามไปอีกป่าหนึ่งค่ะ จะไปหาดูว่าจะมีเห็ดไหมเนาะ ตามพี่ลดามาเลยค่ะ
ว่ายหมดเหรอ โอ้ หม่องนี่มันมีคนมาย่างตัว
ป่ามันจังบ่เปียก
มันเปียกอีหลีล่ะอยู่นี่ ฝนก็ตก ฝนตกยังวะ อันนี้เห็ดเบี้ยบ่ล่ะ
คันซุมนี้ออก เห็ดแนวอื่นก็ออกเด้อ
อ๋อ เห็ดล่มตัวนี้แหม ล่มเบื่อเนาะ
นี่แหละค่ะ ชีวิตมาดามบ้านนอกค่ะ ทำตัวเองนะคะ <laughs> มีงานมีการทำก็ไม่ไปทำนะคะ ไปเดินหาเห็ดค่ะ ถ่ายภาพบรรยากาศธรรมชาติสวยๆ มาให้เพื่อนพี่น้องชมค่ะ ขอขอบคุณล่วงหน้านะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ป่าตะกี้ไม่มีเห็ดค่ะ ทั้งกางร่มนะคะ ทั้งเสื้อกันฝนค่ะ ไปเดินหาเห็ดต่อค่ะเพื่อนๆ
พอออกจากป่าเห็ดฝนก็เลิกตก หมากแบล็คเบอร์รี่แถวนี้หวานนะ มันไม่เปรี้ยวนะเนี่ย มันหวานดีนะเนี่ย
โอ้ยมันอืด
โอ้ยมันแห้งเปาะเห็ดอันนี้นะ เม็กเห็ดอันนี้มันกรอบเด้
พี่ดา มันไม่มุน
โอ้ยขนม ขนมมุนอุ้ยปุ้ยเลย
เอากิน
บ่เป็นหยังจ้ะบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
กินหมด
หาไม่ดอก
มันเน่านี่ไอ้เขียวนี่
โอ้เกาลัดเกาลัดบ่เอาจ้ะ
นี่แหละพี่ นี่มันดีๆ นี่มันหก
เอาก็สั่นลงไปป้าที่สูงๆป่ะ
มันหกว่ะ
ไปเนี่ยลงไปเนี่ย
ไปลงไปตรงนี้มันรกจ้ะ
โอ้ยมัน
เรามาส่องเห็ดกันค่ะ มาส่องป่านี้ค่ะ เผื่อจะได้เจอนะคะ โอ้ เจอจริงๆค่ะ เจอเห็ดแล้วค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆ แล้วก็ดอกใหญ่เลยค่ะ
นี่บ่เห็น
จ้ะ
อ๋อมันก็เกิด ที่แล้วมีเนาะ
บ่มีจ้ะ แต่มันแบบว่าดอกใหญ่ๆว่ะ
ดอกนี้งามๆเอาดอกนี้ก่อน อ๋อดอกใหญ่แต่พี่
ดอกใหญ่กว่าที่ว่า
เอาเนี่ย
โอ้ดอกใหญ่เนาะหลานเนาะเห็ดหนังงัวได้นี่เนาะแม่นบ่
เอาไปต้มน้ำก่อน
เห็ดเหลืองเห็ดเหลือง
อืม
เอาแต่ดอกงามมันไหมพี่
นี่ล่ะเอาบ่จังซี่ จะเอาบ่ดอกนี่ ดอกนี่เอาบ่
เอา
เอาไปแกงร่วมกับเห็ดอื่นน่ะแหมเนาะ เห็ดอะไรมันขึ้นแบบนี้บ่ไง มันอยู่ใต้ใบไม้เลย นี่แหม ถึงฝนตกก็ได้เห็ดจ้ะ นี่ เห็ดนี่สวยเลย จะเอาไปนึ่งจิ้มน้ำพริกจ้ะ อุดมสมบูรณ์อีหลีเด้อป่านี่ ฟ้าฮ้องฝนสิตก บักบกสิหล่น มันเกิดตามแบบนี้ค่ะ
แล้วมันก็จะมีขาวๆข้างล่างนี่นะ อันนั้นแก่แล้วนั่น เห็ดหยังจ้ะนี่ เจอแล้วจ้ะ
เห็ดเผิ้งนี่ล่ะ
โอ้ มันจะมันเน่าได้ล่ะ น้องมินจ้ะ
ก็ละ
ฮะ ดอกบักใหญ่นึงเนาะ แต่ก็ลักใหญ่ตัว มันเฒ่าแล้วจ้ะ เอ๊ะ มันคือเฒ่าไวแท้ฮะ
ต้นน้ำมันเฒ่า มันเป็นเชื้ออีก
โอ้ ป่านี้ไม่มีเห็ดผึ้งหวาน หรือเห็ดเกาลัดค่ะ มีแต่เห็ดสีเหลืองนะคะ อันนี้คล้ายๆเห็ดหน้างัวบ้านเราค่ะ เอาเก็บเก็บค่ะ ได้มาก็เก็บนะคะ เห็ดสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ คนอีสานเขาก็จะพูดว่ากำขี้ดีกว่ากำตดเนาะจ้ะ <laughs> เอาเห็ดนี่เอาจ้ะ เอา สวยงามมากเลยค่ะ มันจะเกิดอยู่ใต้หญ้านี่ค่ะ สุดยอดสวยเลยค่ะ เอาไปนึ่งจิ้มน้ำพริกจ้ะ
ไม่ได้เห็ดก็ชมป่าค่ะเพื่อนๆ เอาหมู่ข่อยเจอหยังเนาะบาดนี้ หมู่ข่อยเจอเห็ดละบาดนี้ เห็ดอีหยังเรา โอ้ เห็ดเผิ้งมาเกิดหยังอยู่นี่ โอ้ วันนี้ไม่หมานนะคะ วันนี้น่ะ วันนี้หาเห็ดไม่เจอค่ะ มีแต่เห็ดที่กินไม่ได้ค่ะ ป่าเห็ดก็สวยงามค่ะ ต้นไม้ล้มเบิ่งแน่ อันนี้ต้นสนเด้อค่ะ ผู้ใดบ่มีต้นสนต้นคริสต์มาสนี่มาขุดไปเฮ็ดเลย ต้นคริสต์มาสเด้อจ้ะนี่
มีแต่รุ่นบัก 28 30 38
โอ้ย แม่มาเก็บเห็ด ลูกชายก็โทรตาม เพิ่นละงึดหลาย มันมีแต่เห็ดเฒ่าๆจ้ะพี่น้องจ้า เห็ดบ่เฒ่าก็บ่มีหยังวะ
เขาคือถิ่ม กินได้บ่นี่
เอาไปเก็บเห็ดเกาลัด เพิ่นมาเจอเกาลัดบาดนี้
โอ้ คือเอามาถิ่มบ่
กองถิ่ม
โอ้
มันหลายโพด <laughs> มาเก็บเห็ดเกาลัด เพิ่นมาเจอเกาลัด กองอาญะอยู่ เขาเอามาถิ่มเฮ็ดหยังนี่
เพื่อนพี่ระดาหกล้มค่ะ ล้มป้างางเลยแหม
ของ
ไคตั๋วบ่ล้มขาหักนั่นนะ
ไคตั๋ว
เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ระดาจะขอลาไปก่อนนะคะ ขอลาไปกับภาพเพื่อนหกล้มไปหาเก็บเห็ดค่ะ ขอขอบคุณมากมายสำหรับทุกท่านทุกพลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ